เธอชาแนลกาเบรียลก็มาจ้า เธอดูสิสวยงาม นี่ Balenciaga มาแล้วจ้า เธอ และนี่ Comme des Garçons เธอ เธอที่นี่คือแบบสวยงามและนี่เธอ Alexander McQueen นี่ฉันอยู่กับพี่ต้นจ้า
สวัสดีครับเอ้
นี่เจ้าของร้านนะคะ
ย
แบรนด์เนม .com นะคะนี่พี่นี่อะไรนี่อะไรนี่อะไร
ใช่แล้ว Celine ครับคุณตืออ่ะ
Celine แต่เสื้อเมื่อกี้อะไรอ่ะ วิเวียน
วิเวียนเวสต์วูดตัวนี้ของ Alexander McQueen นะครับ
และตัวนี้
Faux Fur นะครับ
โอ้แต่ตัวนี้ดูชอบนี่นี่คือลองแว
ใช่ใช่อันนี้ของ Lanvin
ง พี่ตัวนี้คือลานโอ้โหตัว
Lanvin อ่ะใช่ครับ
ลองแวง
สมัยอัลแบร์เอบาสนะ
ถูกจ้ะพี่แต่ตัวนี้สิหนูชอบแบบ
Fendi ป้ายห้อย
Fendi Fendi ตัวนี้ดูดูเหมือนไม่ได้ใช้เลยนะ
ไม่ได้ใช้ครับ ป้ายห้อยครับ
นี่เธอมีหมวกหมวกมาเลนจ้ะบาเลนจ้ะเธอ แต่เสื้อตัวนี้หนูชอบพูดมาสิอะไร
อ่า อันนี้ของ John Galliano
John Galliano เธอ
สีเหลืองสดมากครับตัวนี้
นี่กระเป๋าชาแนลแล้วนี่ Hermès แล้วนี่เธอ่ดูสิว่า
ใช
นี่เธอ Bottega
Bottega Veneta ครับ อันนี้อันนี้สวย
โอ้
อันนี้สวยฮะ
โอ้โห เธอใบนี้
ทุกคนต้องมีฮะใบนี้
ใบนี้คือแบบฟาเรลใช้เลยนะพี่อ่าบอกเลยนะ
อ่า Gabriel ครับ
ใบนี้ก็ อืมใบนี้คลาสสิกมาก
Garden Party สีสวยมาก อืม
พี่ดูสิ อันนี้มีแบบว่ามีแบบว่าหลุยส์วิตตองแล้วเสื้อเป็นแบบว่า Off-White
Off-White ใช่ครับ
พี่ร้านพี่ทำไมมีของเยอะขนาดนี้อะ
มีทุกอย่างเป็นร้อยแบรนด์ครับ
เธอ Comme des Garçons เธอ และจะบอกอะไรให้นะ Comme des Garçons คือ
ครับ ลด
ลด
อีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์ลดแล้วลดอีกฮะ
ฮะ เธอ ฉันไม่เคยเห็นมือสองลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์และอันนี้คือแบบอะไรพี่
Champion Vetements ครับ
Vetements Champion เธอลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์อีกเธอ
อ่า ราคาดีแล้วยังดีอีก
พี่หนูแบบตื่นเต้นมากพี่ และนี่คือแบบว่า runway piece ของ Balenciaga
มีแต่รันเวย์ครับร้านนี้
พี่
Balenciaga
พี่จะบอกว่าบาเลนตัวนี้คือแบบว่าเป็นตัวที่เขาตามหากันนะพี่มีได้ยังไงอ่ะ
ใช่ ใช่ฮะ คือปกติรันเวย์ก็หายากอยู่แล้วนะ
ใช่
แล้วก็มาอยู่ร้านนี้ฮะ
และเสื้อตัวนี้นะจ๊ะพี่จ๋า
อืมหลุยส์วิตตอง
<laughs> เสื้อตัวนี้พี่จะแบบว่า
<laughs> ขายนะ
ขายป่ะนี่แต่ฉันชอบเสื้อตัวนี้จ้ะ
ครับ
นี่ตัวนี้คือ fur ที่แบบว่าสวยมาก
Emporio Armani ครับ
อามานี่เท่านั้นตัวนี้ดีอะพ
Reversible นะครับไอตัวเนี้ย
ี่ ใช่เป็น reverse ใส่ได้สองด้านแต่ตัวนี้ฉันพยายามจะใส่แล้ว
ใช่
แต่ว่าใส่ไม่ได้เธอตัวนี้คือแบบว่าของแบบ
Balmain
Balmain แต่เป็นเป็นไซส์เล็กของผู้หญิง
นะฮะ อันนี้ก็รันเวย์เหมือนกันนะฮะฝั่งนี้
พี่
เอ้
บาเลน
Balenciaga คอลเลกชันเดียวกันกับตัวสีฟ้าเมื่อกี้
Balenciaga ถูกพี่แบบว่าบาเลนพี่จ๋าและนี่คือแบบว่า
ฮะ
ตัวนี้หนูชอบมากนี่คือแบบ
เออใช่ของชาแนลฮะ
ชาแนลเธอ
ชาแนลก็รันเวย์
โอ้โหพี่
อืม
รันเวย์ทั้งร้านทุกทุกที่ของร้านพี่นี่เป็นรันเวย์หมดเลยนะจ๊ะพี่
ใช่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 
อันนี้คือบาเลนเธอ
Balenciaga ใช่
Balenciaga ตัวนี้ดีมากอ่ะชาแน
ชาแนล อื
ล
ม
เธอ แล้วก็นี่ตัวนี้ก็ชาแนลเธอและตัวนี้ก็ชาแน
ชาแนล เออ ชาแนล
ลเธอดูสิ
เออ
และตัวนี้ก็
ชาแน
ชาแนลตัวนี้ก็ชาแนลตัวนี้ก็ชาแนลตัวนี้ก็ชาแนลเธอมันชาแนลไปทั้งร้าน
ล ชาแนล ชาแนล ทั้ง ยาวๆไปเลย
เธอแต่ตัวนี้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 
ทรีเวนโนเต
Dries Van Noten ฉันชอบมากอ่ะ Versace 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 จ้า
เวอร์ซาเช่ ซิปสวยมากครับ
เธอฉันบอกเลยว่าใครที่ต้องการหาของที่แบบว่าเป็นของแบบแฟชั่นนะอันอันนี้อะไรพี่ อันนี้คือแบบ Yves Saint
อืมใช่ไม่ใช่ฮะอันนี้กดโดเช่กับมันนะ
ไม่กระเป๋าเมื่อกี้ไง
อ๋อ Yves Saint ครับ Yves Saint
ใช่เธอสาขาเขาอยู่ที่ The Crystal เอกมัยรามอินทราชั้นหนึ่งนะจ๊ะเธอ แบรนด์เนม .com นะจ๊ะเธอเป็นแบรนด์เนม
ใช่ครับ
มือสองลดราคาจุกจุกตอนนี้ และใครที่หาของปีใหม่นะเธอบอกเลยนะจ๊ะว่าปีใหม่นี้เธอไม่ต้องไปที่ไหนจ้ะเธอมาหาของที่นี่
มาที่นี่ครับ
ร้านอะ
แบรนด์เนม ดอท คอม นะครับ
เธอบอกเลยว่าร้านเขาแบบว่าสาขาคริสตัลเอกมัยและรามอินทราชั้นหนึ่งนะจ๊ะเธอบอกเลยว่าของดีมากร้านกว้างขวางช็อปสนุกเธอ
ฮะ ใช่
แล้วเจอกันนะจ๊ะเธอจ๋า
เจอกันครับ
ยังไม่อยากจะเจอเลยพี่หนูอยากอยู่ต่อบาย
<laughs> บ๊ายบายครับ